7 สิ่งที่ควรบริจาคก่อนปีใหม่ มาเช็คกันดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ เครื่องเทศ หากคุณมีเครื่องเทศจนเกินความจำเป็น คุณควรบริจาคให้กับผู้ที่ไม่มี หรือหากหมดอายุก็ควรเอาทิ้งซะ 2. อุปกรณ์ทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นผ้าขี้ริ้ว ฟองน้ำ ขวดสเปรย์ เครื่องไม้เครื่องมือ คุถังกะละมัง และอย่าลืมเช็ควันหมดอายุของน้ำยาทำความสะอาด และตรวจสอบฉลากเพื่อดูวิธีทำที่ถูกต้องและปลอดภัยด้วยนะคะ 3. อาหารกระป๋อง หากคุณมีสิ่งของในตู้กับข้าวที่คุณไม่คิดว่าจะกิน ให้พิจารณาเรื่องการบริจาคให้กับท้องถิ่น หรือสถานที่รับบริจาคสิ่งเหล่านี้ แต่ควรเป็นของที่ยังไม่หมดอายุนะคะ 4. อาหารแห้ง เช่น ถั่ว เส้นก๋วยเตี๋ยว ข้าว ถั่วแห้ง ข้าวสาร หรืออื่นๆก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้สามารถบริจาคได้เช่นกันค่ะ 5. อาหารสัตว์ หากอาหารที่คุณมีเหล่าลูกรักของคุณไม่โปรดปราน คุณก็ควรที่จะลองหาสถานที่บริจาคหรือสถานพักพิงสัตว์ในพื้นที่ของคุณ แล้วนำอาหารที่ลูกเราไม่ทานไปให้กับน้องๆเหล่านั้นนะคะ 6. อุปกรณ์ทำอาหารที่มีแล้ว การทำให้เครื่องมือในครัวของคุณลดเหลือแต่ของที่จำเป็น จะทำให้การทำอาหารสนุกมากขึ้น เพราะคุณจะสามารถค้นหาสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างง่ายดายโดยมีหลักการคือเก็บของที่ดีที่สุดชื่นชอบและจำเป็นไว้ แล้วส่งต่อของซ้ำให้กับคนที่ต้องการ 7. ตำราอาหารที่ไม่ได้ใช้ คุณมีตำราอาหารที่ไม่เคยเปิดดูอยู่หรือเปล่าคะ ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้ที่เห็นประโยชน์ของมัน เช่น ห้องสมุด โรงเรียนต่างๆ ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารกันเถอะค่ะ คลิปหน้าจัดให้จะมาบอกสถานที่รับบริจาคสิ่งของกันนะคะ สวัสดีค่ะ